ค่ะเป็นไงบ้างคะพี่เอิร์ธก่อนเลยค่ะ
ก็รู้สึกว่าน่าเสียดายครับ ให้มี ตอนมากกว่านี้
มันเร็ว
ทุกคนได้ดูดูกันได้อย่างแบบอิ่มใจ
เออมันเร็วเหมือนกันนะว่า
เร็วเพราะว่าเรา on ใน Disney Plus อาทิตย์ละสองตอนก็ค่อนข้างจะเร็วหน่อย
มิกอะครับ
ครับผมก็ ก็ดีใจแหละ เพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วผลงานที่เราทำมันมาถึงมาถึงจุด จะปล่อยตัวละครกลับไปอยู่ในโลกของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาดูกับแฟนๆวันนี้ด้วยครับ
อืม
แล้วจะรู้สึกว่าเอิร์ธกับมิกเนี่ยจะรู้สึกว่า ซีรีส์นี้เป็นพิเศษเลยนะเพราะครั้งก่อนคือร้องไห้หนักมาก
อ๋อ ก็จริงๆแล้วผมผูกพันทุกซีรีส์แหละครับ เพราะว่าทุกโอกาสที่ผมได้รับมาผมตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครเนี่ยอย่างภูผาหรือว่าตัวละครลุงจิมเองเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมทำการบ้านแทบทุกวันเลยมันเลยเป็นความทรงจำที่ น่าจดจำได้เราเราได้เรียนรู้จากตัว
ไอ้ทางฝั่งเฟิร์สเข้าต่างบ้างเป็นไงบ้างคะ
ครับ
กระแสที่ผ่านมา จนถึง
ดีใจครับดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมันแป๊บเดียวเองเนาะผ่านมาแป๊บเดียวเองอ่ะ
ครับดี
ประมาณสี่วีค
เรา เออเจอกันอีกแล้ว ไม่อยากให้มันจบเลย
เราเจอกันอีกแล้ว
เราเจอกันอีกแล้วไม่มันดีใจดีใจที่ได้มาเจอกันอีกแต่ว่าแบบจบไวครับต้องคิดถึงมากๆแน่ๆครับผม
มัน มันเป็นสิ่งที่ดี ใช่ครับก็เหมือนที่เขาตังพูดเลยครับรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปไวครับเพราะว่าเหมือนจำได้ว่า เมื่อไม่นานมานี้เราเพิ่งมาดู อี พี หนึ่งไปด้วยกันแล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาดู อี พี สุดท้ายไปด้วยกันก็อยากให้ทุกคนครับช่วยกันส่งตัวละครทุกตัวกลับไปสู่โลกของอย่างมีความสุขนะครับ
อ่ะฟัง ฝั่งพี่มาร์คกับ
ครับผมก็ที่เพิร์ดกับข้าวตังบอกว่ามันเร็วไปใช่ไหมครับว่าอยากให้มีต่อแต่ผมผมรู้สึกว่าแค่นี้ก็เจ็บปวดมากพอแล้วเพราะว่า เพราะแต่ละซีรีส์มันแบบมันเจ็บ
มาเวชี
เจ็บปวดพอแล้วผมดู อี พี หนึ่งเมื่อวานดูของที่เข้าตังผมแบบโอ้โห
ใจสลาย
แมะแมะแมะผมรู้สึกโอเคพอแล้วแค่นี้เจ็บปวดพอแล้วครับผมรู้สึกว่าก็ดีใจครับที่มันจบ ที่วันนี้พอดีครับ
เฮ้ยแล้วตอนจบมันจะเจ็บปวดอีกเปล่าวะ เฮ้ย
อ่ะ
อุ๊ย
ต้องรอดูครับ
โยนเลยเหรอ
โยนเลย
โยนเลยเหรอ
เดี๋ยวหลุด
หรือเปล่าวันนี้
อะไรครับ
เขารู้หรือเปล่า
วิวยังไงเฉลยเลยสิ
อุ้ย
อุ้ย
วิวเอาวิวรู้สึกยังไงบ้างวิวรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะที่วันนี้มาถึงตอนจบแล้วก็อยากให้ทุกคน ดูบทสรุปพร้อมกัน ว่าจะเป็นยังไง
อีกฝั่งนี้บ้าง
อ่ะยังไงคะ
หนูอย่าโพสลูก
อ่ะคู่นี้บ้าง คู่นี้บ้างเป็นยังไงบ้างคะ
ครับมาถึงรู้สึกยังไงคือ
<laughs>
ที่แล้วเป็นตอนจบของ
รู้สึกอย่างที่พี่มิกบอกอยากให้ถึง อี พี ต่อไปเรื่อยๆอะไรอยากไม่อยากอยากให้มันยังไม่อยากให้มันจบอะไรเงี้ย
ยังอยากร้องไห้อีก
เยอะ แต่ผมรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรดีใจที่ได้เป็นตัวแทนเขาเรียกว่าอะไรสื่อได้ตัวแทนความรัก
มุมมองนึงมุมมองของ
อีกอีกมุมมองหนึ่งของผู้พิการทางการได้ยินอะไรที่ผมที่สวยงามเป็นคำความรักที่แบบไม่ใช้คำพูดแต่เป็นการกระทำอะไรอย่างเงี้ยชอบเรื่องนี้
เออถามเจมีไนน์เพราะว่าอย่าง
ได้เลยครับ
เออ
ในซีรีส์เรื่องนี้เราต้องรับบทคนที่แบบเออแบบผู้พิการอ่ะเนาะแล้วก็มันมีเรื่องของเขาเรียกอะไรโจทย์ของเรื่องของครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
ต้องเข้าไปอีก
ได้ครับ
อ่ารู้สึกยังไง พอแบบ
รู้สึก
มันสะท้อนอีกมุมหนึ่งแค่แบบเอ้ยซีรีส์วายที่
ครับครับรู้สึก บทนี้เพราะเน้นตัวด้วยดีมากๆครับแล้วก็ให้กับเอ่อผู้ที่เป็นพิการทางการได้ยินครับเอ่อในการเล่นตัวละครฮาร์ทตัวนี้ก็รู้สึกดีใจ ได้เรียกว่าอะไรครับความรักอีกแบบหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็นขนาดนั้นใน GMMTV ครับก็ดีใจครับ
ซึ่งอย่างที่เราบอก จบแล้วอะ
ครับ
เรารู้สึก
ให้คะแนนตัวเองเนี่ยเหรอเออผมรู้สึกผมทำดีที่สุดเท่าผมก็แบบไม่รู้ว่าที่มีการพิมีพิการทางด้านเนี้ย รู้สึกยังไงจริง ๆ หรือว่าเออเขาจะถ่ายทอดออกมายังไง ผมพยายามที่จะถ่ายได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในความเข้าใจของผมนะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะ คุณก็ถ่ายทอดเต็ม
ก็ที่ร้องเพลงพรุ่งนี้นะครับ ก็เออผมก็รู้สึกว่าคือตอนแรกผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเพลงไหน คือฟังแล้วมันก็ไปได้ทั้งเวเศร้าอบอุ่นให้ความหวังครับ ก็คือเราเอาเพลงนี้ไปใส่ในซีรีส์แล้วมันก็สามารถทำให้คนดูแบบอินไปตามนั้นได้ เออมันความหวังนะ
ได้เช็คไหมได้เช็คเช็คคนที่เขา
เช็คผมเช็คอยู่เออ Twitter ใน Twitter ครับเออในทวิตเตอร์นะครับในทวิตเตอร์ก็คือเออคนคนก็รู้
ช็อตเลย
คนอ่าคนคนก็อินแบบคนก็อินไปกับเพลงด้วย แล้วก็คนก็เหมือนอย่างที่ผมบอกคือแบบไปทั้งสองฝั่งว่าเป็นยังไงบ้างแบบบางคนเขาเศร้าอยู่ฟังแล้วเขาก็จะเศร้าหรือแบบบางคนเขาต้องการความหวังฟังแล้วก็ได้ความหวังผมรู้สึกว่ามันสามารถตีได้หลายแบบครับประมาณนี้
เรานี้มีโชว์มาฝากแฟนๆด้วย
อืมดูปิดท้าย
ครับ
ใช่ผมใช่ไหม
เออใช่
ทุกคน
โชว์มา พูดโชว์นิดนึงเออ
เราจะมีไก่ไหมหรือว่ายังไงจบแล้วเราต้องทำแล้วนะ
เอาสับไก่บนพื้นที่เลยก็มีนะมีครับผมหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่โชว์สับไก่จะมีโชว์ของทุกคนแน่นอน โดยเฉพาะน้องฟอร์ดนี่เป็นโชว์เปิด
อ่า
เอาเฉลยแล้วเหรอ
อุ๊ยตายแล้ว
เฉลยเลยเหรอ
อ้าว
เลยเหรอ
อ้าวเฉลยเลย
แล้วแต่ละคนก็มีโชว์ตัวเองเหมือนกันก็แล้วก็ฝึกฝนอย่างเต็มที่ครับ
อ่า
ก็ต้องรอดูนะครับ
อ่ะพี่มิกฝากนิดนึงสุดท้ายแล้ว อยากบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาติดตามเรามา
อย่างอื่นเลยก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ผมอยากแก้ข่าวนิดนึง ผมไม่ได้เอาหัวไปโขกโต๊ะเขาเขาผลักกัน
ว่าทุกคนเชื่อที่ผมพูดไป
เชื่อ เออก็คือขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ละกันพระจันทร์มันไก่ครับผม MoonlightChicken ก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดใครได้ดูอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่เล่ามุมมองเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนรัก แล้วก็จริงๆแล้วมันมีมุมมองในหลายมุมมองมากครับผมก็อยากให้คนมาลองดูกันเพราะซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ ผมว่าสุดท้ายแล้วมันสอนอะไรใครในหลาย ๆ คนมาเรื่องของ generation generation gap แล้วก็มันเป็นเรื่องของความคิดของทุกคนที่มันแตกต่างกันแต่ทุกคนมีมุมมองของตัวเอง ถ้าเกิดเราได้ดูแล้วเราได้คิดตามตัวละครในแต่ละตัวละครเนี่ยเราจะเข้าใจทุกมุมมองของตัวละคร ผมก็อยากจะฝากทุกคนได้ดูนะครับสาธุ
อันนี้ให้ inter fan หน่อยเจมีไนน์
ขอบคุณแฟนๆ
นอกจากแฟนไทยเราก็มีแฟนต่างประเทศด้วย
ๆเลยเลยตรงกลาง
มาเลย
안녕하세요. Hello, Interfans. Uh, thank you for supporting MoonlightChicken until the very last episode. We are very happy to uh, have the first fan meet for the first E P of MoonlightChicken and also the last E P. So thank you for your support, and we're hoping to see all of you guys very soon in the next series or maybe in the next fan meet. Thank you.
โอ้
โอเคขอบคุณค่ะ
เขาตังบอกว่าเขาตังจะแปลประโยคตะกี้ให้
แปล
อ่าเพื่อนตะกี้ตะกี้เขาพูดว่าอะไรแปลให้ฟังหน่อย
สุดยอด
ขอบคุณครับ
อ่ะใส่ insert อ่ะ
ส่วนนะ